ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยายแมวพามาเบิ่งสวน <laughs> สวน ถั่วฝักยาวโอ้ดกจังเฮีย พันยังเนี่ย
ทองทวี
ทองทวี
ทองเจ็ด
ตองเจ็ดอีก ตองเจ็ด เก็บครั้งที่เขาได้แล้ว อันนี้
ครั้งที่ห้า
ครั้งที่ห้า โอ้ได้งวดละจากมัด
ก็50 มัด
50 มัดจากป่องเนี่ยปุ๊กจากป่อง
50 กว่ามัดกับ40 กว่ามัด
ฮะปุ๊กจากป่อง เก็บเว้นมือ โอ้ดกงามจังแล้ว
ซอง วันซองซองเครื่อง
สองก็ซ้ำไล่ปลายบ่
ไปไหว
ไล่กว่าๆได้ทีละ50 มัด40 มัด50 มัดก็ทีละ มัด5 5 25 200 กว่าโลเนาะ ทีละ200กว่าโลต่อเว้นวัน ราคานี่คงที่บ่หรือว่าขึ้นขึ้นลงลง
ที่แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันได้สูงสุดมื้อแล้วเขาอันจากละบาทมัดนึงอะ
ก็50 60
50 60 บาทมัดนึงอะ ราคา
ก็120
120ก็เคยได้
เคยได้ลงแล้วมันลงมา
<laughs> มันลง <laughs> โอ้ยพ่อแม่พี่น้องมันบ่ได้ ตลอดเด้อราคาขึ้นลงกับอยู่กับตลาดว่าดกบ่ดกราคาขายได้บ่ได้เนาะ อยู่ไหนเนาะเพิ่นเก็บอยู่
เขาตัดทิ้งแล้วก็มีบางเจ้า
บางเจ้าตัดทิมบ่งามเป็นเพลี้ยกว่าเนี่ยยะ บ่ใครได้ฉีดยาแล้วติ เพลี้ย เขาเอิ้นเพลี้ยอ่อนเนี่ย
ตีใหญ่ งวดตีใหญ่มาหลายรอบ
อย่างตีใหญ่
เพีย
หรือ <laughs> เอาวิธีเก็บ
ใส่ตีใหญ่ละ
เอาวิธีเก็บเอาช่างวงฮัดวะ ดูวิธีเก็บนะ
วิธีเก็บ
บ่แม่นเด็ดเอาเด้อเอาซัดซะ
อย่างนี้
บ่เห็นบ่เห็น บ่เห็นเอาหัวปมือบีบ เดี๋ยว
นี้
เอาบ่เห็นอีก <laughs> เอาอันนั้นอันนั้นอันนั้นเอา โอเคโอ้ขอบคุณค่ะเสร็จแล้วก็ตบหัวให้เพียงกัน
วิธีเก็บ
<laughs> หัวเพียงกันเสร็จแล้วค่อยยังมงมัด แต่งกำไปพร้อมบ่
แต่งด้วย
แต่งด้วย มีฝักสั้นฝักยาวนี่เฮงไหนเดี๋ยวออกบ่เนี่ย
สั้นเราก็ทิ้ง
โอ้ย ค่อยหล่อนดึงไงฮะเอาบีบแบบนี้เด้อเนี่ยนี่ เอา
สั้นเราก็ทิ้ง
ทิ้งเลยตีบ่เอาบ่
ทิ้งไปเลย
โอ้บ่เก็บ
เพราะราคามันไม่เจ๋งไม่เอา
ราคาบ่ดีเลยบ่เอาถ้าราคาดีก็หัวสั้นก็ขายได้ โอ้งามฝักใหญ่จัง ไอ้อย่างก็ลืมซื้อก็
ทองทวี
ทองทวี
ตองเจ็ด
อันกาอย่างทองทวี มีกาบ่
ไม่รู้กาย
แต่ก่อนค่อยใช้แต่ช่อนแดงก่อนแล้วมันบ่ดีติ
ทองทวีก็ดีก็แล้วแต่ที่เอาผู้ใดที่เอา
แล้วเท่าใดมันซองเท่าใด ซองจากบ้าน
250
250ซองนึงอะติ นี่วิธีเก็บมันเฮาสิบีบแบบนี้ หัวปมือใส่แบบนี้แล้วก็เอามือหองไว้ก็บีบ นี่ นี่อ่ะ เอา
นี่ไอ้บางเราก็ทิ้ง
อะไรบ่ดี อะไรบ่ดีก็ทิ่มติ เออซีดอันใส่ปุ๋ยสูตรอย่างเนี่ย
13 13 21
13 13 21อันนี้นอนซ้อนใบที่จะเอาอย่างซีดของค่อยโอ้เอาบ่อยู่
เอาเมื่อคืนนี้เอาโดรนมาบิน
เอาโดนมา โดนมันบินเลยติเอาบ่ยาเด้
ยาไอ้อะไร มัน470 บาทไม่รู้ว่ามันยี่ห้ออะไร
หรือ เออจำบ่ได้ก่อน
จำไม่ได้
นอนช้อนใบโอ้นอนช้อนใบเริ่มลงราคาบ่ดีก็บ่ค่อยอยากซีดยาแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่ค่อยคุ้มต้นทุน เจ้าไปส่งให้เนี่ย ขายทั่วไปก็
เรียนแล้วเนี่ยไปตรงอัน เจ๊จ๋า
โอ้โอ้ส่งไอ้จ๋า
จ๋า
ดูโอ้ เก็บไว้เมื่อแรงแล้วก็พรมน้ำไว้ที่หรือไปส่ง
ไปมัดแล้วก็พรมน้ำเที่ยงคืนก็ออกไปเลย
เที่ยงคืนก็ไปขาย ขายเที่ยงคืน
คืน
ตลาดลมสักนี่ขายได้ตลอดเวลาค่ะ ตั้งแต่บ่ มีหยุด ไข่พร้อมยามใดเก็บยามใดไปยามนั้นมีขาประจำกันอยู่
แต่ไม่รู้วันนี้เขาจะเอาหรือเปล่า
<laughs> ตี
ได้ยินข่าวว่าราคามันลงอีกแล้ว
อ้าวมันยังลงอีกดูโอ้ย
30 40อีกแล้ว
โอ้ยมันลงมันย้อนหยังข่าวห้ามเขาบ่
ไม่ทราบสาเหตุ
อ้าวปลายทางขายบ่ได้แถวกรุงเทพไป
เป็นระบบและกลไกของตลาด
แล้วของเขาทางนั้นไล่ติแถวราชบุรีไล่หรือ ห้ามบ่ เพราะว่าคนซื้อจ่านี่ไปขายกรุงเทพเนาะ
จ้าจะไปกรุงเทพ
ถ้ากรุงเทพขายได้นี่ของแถวลมสักมีราคาค่ะ
เอาไปให้เราแค่เดียวแค่นี้
มันเป็นยูยอดแล้วก็
นอกนั้นก็ขายทั่วไป
มันสิเก็บได้ประมาณเดือนนึงบ่ถ้ารักษาดีๆเดือนกว่าถ้ามีราคา ถ้าบ่มีราคาก็ทิ่มกัน ทิ่มยาแล้วก็คือบ่ได้เก็บเนาะ โอ้ ถั่วฝักยาว ดู เก็บแล้วเพิ่นก็สิไปมัด เจ้าเอาใส่ถุงหรือเป็นมัดเป็น5 โลเนี่ย
ทั้งมัดทั้งเป็นถุง
เหรือทั้ง ใส่ถุงเบอร์อย่างถุงอ่ะ ถุงนี่ใส่เบอร์อย่าง เบอร์15เบอร์15หรือ14
15หรือ14ปะ14
เออ14เบอร์14ว้าว งามจังเพีย เจ้าค่ะวัดข่าวดิ
บ่เศร้าแล้วเนาะ เจ้าจังไหน ปวดอยู่นี่แล้วสิไปหาลูกสาวเจ้าอีกทีนึง
เออเออเด้อ เออเฮินเก็บแล้วเฮินก็ใส่ถุงพายเด้อ ถุงพายมา เออปวดฮอตเอ็นคอเขานะ จังบ่ได้เก็บซ้ำเนอะโอ้ยปลูกยากบ่ไห่ลมมาเฮีย ทั้งถ้าเจอราคาก็รวยค่ะถ้าบ่เจอราคาก็สาวทุนคืน สิเว้าสู่ฟังมันบ่ได้ทุก อย่างที่เราคิดทุกครั้งเนาะกะว่าที่มีราคา
ค่ะอยู่ที่ตลาด
อยู่ที่ตลาดถ้าของขาดนี่พ่อค้าก็วิ่งนี่เฮาโกงราคาเลย เวลาพ่อค้านิ่งๆไปนิ่งๆเนี่ยเฮาต้องง้อพ่อค้าแล้วบัดนี้ <laughs> เทคนิคการขายฟ้าวขาย เฮาต้องเบิ่งตลาดให้เป็นอีก เพราะว่าหังลมสักไปขายได้หลายมุ่งเนาะไปอุดรขอนแก่นไป พิษโลก จังหวัดเลยไปสระบุรีไปกรุงเทพไปซี่มุมเมือง ทุกที่มาเนาะ มารับบ้านเฮานี่นะไป หลายอย่างหลายจังหวัดมารับ เฮาก็เฮ็ดขายได้บัดนี้ก็ กะเอาว่าช่วงใดมีราคาบ่มีราคา อยู่ที่ดินอยู่ที่อากาศคือกันค่ะ ค่ะ มาถ่ายทอดชีวิตไทหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เบิ่งเนาะว่าการเฮ็ดผักนี่เป็นจังได มีได้มีบ่ได้เฮ็ดหยังนะกินกาแฟติ <laughs> นึกว่าจะกินกาแฟยามมื้อแลงนี่เก็บยามมื้อแลงบางคนก็เก็บเที่ยงคืนออกมื้อเช้าตี 5บ่มีค้างคืน อันนี้เก็บชัวแล้วก็2-3 หุ่มก็เที่ยงคืนเพิ่นก็ไปส่ง
เลื่อนเวียนเพราะว่าผู้ใหญ่เหมา
<laughs> โอ้ปกติเก็บเมื่อคืน เมื่อเช้านี่ผู้ใหญ่เมา <laughs> เลยเรียนมาเก็บมื้อแลง <laughs> เพราะว่ามีงานแจ็คเข้า อยู่ที่เจ้าของสวนพร้อมเด้อ <laughs> ค่ะคลิปนี้ขอสำนี้เนาะถ้าอยากรู้ว่าไห่ลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใด กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ <laughs>